ยินดีต้อนรับสู่โลกแห่งความลี้ลับ และเสียงกระซิบจากความมืด หากคุณชื่นชอบเรื่องเล่าจากประสบการณ์จริง เรื่องราวลี้ลับที่ยังหาคำตอบไม่ได้ หรือเสียงกระซิบจากดินแดนที่มองไม่เห็น ที่นี่คือที่ของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทางบ้าน เรื่องราวที่หยิบยกกลับมาเล่าให้ฟังในวันนี้ มีชื่อเรื่องว่า เลือดขาวในห้องเงียบ ย่านบางแค ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มีห้องแถวหลังหนึ่ง ที่ประกาศให้เช่ามานานหลายเดือน ไม่มีใครเข้าอยู่เกินสามวัน บางรายอยู่คืนเดียวก็หอบของหนีตอนตีสอง แต่แล้วก็มีคู่รักวัยรุ่นที่มาจากต่างจังหวัดตัดสินใจย้ายเข้า อิง หญิงสาวอายุ ยี่สิบสอง ปี กับติน แฟนหนุ่มวัย ยี่สิบห้า ปี ที่หวังมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่กรุงเทพ ห้องที่พวกเขาเช่าอยู่เป็นห้องสุดท้ายของแถว อยู่ติดกับตึกเก่า และด้านหลังเป็นลานปูนรกร้าง คืนแรกที่ย้ายเข้า ทั้งคู่รู้สึกเหมือนมีใครแอบมองอยู่มุมห้อง แต่เมื่อหันไปก็ดูไม่มีใคร ตินหัวเราะและบอกว่า มโนไปเอง แต่ในใจเขาก็ไม่สบายใจเช่นกัน ผ่านไปไม่ถึงสัปดาห์ อิงเริ่มได้กลิ่นเหม็นแปลกๆในห้องน้ำตอนกลางคืน กลิ่นคาวเลือดอ่อนๆ ปนกลิ่นยาฆ่าเชื้อ ที่ได้กลิ่นจางๆ จนชวนให้คลื่นไส้ ตินบอกว่าอาจเป็นกลิ่นจากท่อ แต่พอลองเปิดน้ำกลิ่นกลับแรงขึ้น อิงเริ่มฝันซ้ำๆ ถึงผู้หญิงใส่ชุดสีขาวเปื้อนเลือด เดินพะวักพะวงอยู่ในห้องน้ำ เธอไม่พูดอะไร แค่ยืนชี้ออกมาทางท้องของอิง แล้วร้องเสียงเบาๆ ในฝันนั้น เสียงร้องเหมือนเด็กทารกครางเบาๆ ฟังคล้ายเสียงคนขาดลมหายใจ วันหนึ่ง ขณะที่ตินออกไปทำงาน อิงค้นลิ้นชักในตู้ไม้เก่า เธอเจอกระดาษแผ่นหนึ่งซุกไว้ในลิ้นชักด้านหลัง มันเป็นใบรับรองแพทย์ การทำแท้งจากคลินิกเถื่อน ระบุชื่อคนไข้ว่า วันนา อายุ สิบเก้า ปี วันที่ในใบคือปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้างๆกระดาษยังมีเศษซองยาเก่าๆสีซีด เขียนด้วยปากกาว่า หลังทำห้ามอาบน้ำสามวัน อิงเริ่มรู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมาทันที หลังจับกระดาษแผ่นนั้น เธอโยนมันทิ้ง แต่คืนนั้นเอง เธอฝันอีกครั้ง ฝันว่าเดินอยู่ในห้องน้ำ แล้วพื้นเริ่มอ่อนยวบยาบ เหมือนจะดูดเธอลงไปทั้งตัว คืนหนึ่งตอนตีสาม อิงลุกขึ้นมาเข้าห้องน้ำต้องชะงัก แสงจากหลอดไฟนีออนกระพริบแผ่วๆ เธอเห็นอะไรบางอย่าง นั่งอยู่ในอ่างน้ำ เป็นเด็กทารก เนื้อลอก เปื้อนเลือด ท้องพองโตเกินจริง แต่ตา ตาของมันเปิดกว้าง และมองเธออยู่ อิงวิ่งร้องกรีด ตินตกใจตื่นมาเปิดไฟ แต่ในอ่างกลับไม่มีอะไรเลย นอกจากรอยคราบแดงจางๆ และตุ๊กตาผ้าเก่าตัวหนึ่ง ที่พวกเขาไม่เคยเอาขึ้นมา ตินเริ่มเอะใจ เขาสืบชื่อในเอกสารจนพบข้อมูลในเว็บบอร์ดเก่าๆว่า ที่นี่เป็นที่ตั้งของคลินิกเถื่อนที่ระบุในใบรับรองแพทย์ อยู่ในห้องแถวหลังเดียวกันกับที่เขาอยู่ตอนนี้ มีเรื่องเล่าว่า หญิงสาวชื่อวันเสียชีวิตระหว่างทำแท้งเพราะตกเลือด หมอเถื่อนพยายามปิดเรื่องโดยฝังศพเธอไว้หลังห้องน้ำ และทารกถูกชำแหละทิ้งในถังน้ำ หลังจากรู้ความจริงทั้งอิงและติน เริ่มพบเจอเหตุการณ์ผิดธรรมชาติทุกคืน กระจกห้องน้ำปรากฏฝ่ามือเด็กเล็กๆเปื้อนเลือด อ่างน้ำมีฟองขาวลอยขึ้นมา แม้นไม่ได้เปิดน้ำ ทุกคืนจะมีเสียง ก๊อก ก๊อก เบาๆ ราวกับเด็กทารกเคาะอ่างจากด้านใน อิงเริ่มเอาน้ำมนต์มาวางหน้าห้องน้ำ เช้าวันถัดมา ขวดน้ำมนต์แตกเป็นเสี่ยงๆ ทั้งที่ไม่มีใครแตะ อยู่มาวันหนึ่ง อิงพูดกับตินว่า เขาอยู่ในท้องฉันแล้ว ตินตกใจ บอกให้เธอไปหาหมอ แต่หมอบอกเธอว่าไม่ได้ท้อง คืนนั้น อิงลุกขึ้นมาปลายเตียง พูดกับความว่างเปล่าว่า แม่ขอโทษนะลูก แม่ไม่ได้อยากทำแบบนั้น แต่แม่ไม่มีทางเลือก เสียงเด็กหัวเราะเบาๆในอากาศ แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย คืนสุดท้ายก่อนย้ายออก อิงนั่งเงียบในห้องน้ำนานกว่าสามชั่วโมง ตินเคาะประตู เธอไม่ตอบ เมื่อเขาพังประตูเข้าไป เขาเห็นอิงนั่งอยู่กับตุ๊กตาผ้าเก่าๆ เธอพูดว่า ลูกหลับแล้วอย่าปลุกเขา แต่ที่น่าสยองกว่านั้นคือ รอบๆตัวเธอมีเลือดสีขาวขุ่น หยดกระจายเต็มพื้นห้อง ทั้งที่ตัวเธอไม่มีบาดแผลใดๆ หลังจากวันนั้น อิงล้มป่วยหนักถึงสองสัปดาห์ และเสียชีวิตด้วยการติดเชื้อในโพรงมดลูกอย่างเฉียบพลัน ผลชันสูตรพบว่าในร่างของเธอมีเศษของเล็บเด็กทารกฝังอยู่ในมดลูก ซึ่งไม่สามารถอธิบายได้ว่ามาได้อย่างไร ตินไม่สามารถอยู่ที่เดิมได้อีก เขาย้ายไปภาคเหนือและไม่พูดถึงเรื่องราวนี้อีกเลย ห้องเช่าหมายเลขสิบสองถูกปิดตายมาเกือบห้าปี แต่ชาวบ้านแถวนั้นบอกว่า บางคืนจะเห็นแสงไฟสีขาวเปิดวับวาบจากห้องน้ำทั้งที่ไม่มีใครอยู่ บางครั้งจะได้ยินเสียงเด็กหัวเราะเบาๆ หรือเสียงเคาะอ่างน้ำดัง ก๊อก ก๊อก ถ้าใครเดินผ่านหลังเที่ยงคืน อย่าหันไปมองกระจกตรงหน้าห้องเด็ดขาด เพราะเขายังรอใครบางคนอยู่ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ถ้าหากชอบเรื่องนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ขึ้นแจ้งเตือนเมื่อมีเรื่องราวใหม่ๆเข้ามานะคะ